รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาคุยเรื่อง มีชีวิตอยู่กับโควิด และไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าไปกินอาหารที่ห้างสรรพสินค้าอย่างไร ให้ปลอดโรคปลอดภัยนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เริ่มใช้ชีวิตเข้าสู่โหมดปกติคือไปซื้อของใช้ของกินตามห้างสรรพสินค้า แล้วก็มักจะไปกินอาหารที่ร้านอาหารใหญ่ๆในห้างสรรพสินค้าก็มีข้อแนะนำว่าจะให้ปลอดภัยจากโควิดอย่างไรนะครับข้อที่1สำหรับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญมากอันนี้ต้องฝากให้กับเจ้าของห้างสรรพสินค้าและร้านอาหารในห้างสรรพสินค้า ข้อที่1ก็คือจะต้องเช็ดถู บริเวณที่สัมผัสเนี่ยทุก 1-2 ชั่วโมงด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าจะเป็นน้ำยาล้างจานผสมน้ำหรือผงซักฟอกผสมน้ำ 2ต้องมีขยะรองรับอย่างเพียงพอไม่มีล้นนะครับถ้ามีขยะเกินมาต้องรีบเปลี่ยนรีบเก็บ มีจุดล้างมืออยู่ทั่วไปหมด อาจจะเป็นสบู่ล้างมือหรือว่าเจลล้างมือก็ได้เจลแอลกอฮอล์ก็ได้ ตรงที่เป็นศูนย์อาหารอาจจะเป็นร้านอาหารที่มีการนั่งกินกันเป็นครอบครัวหรือว่า ศูนย์อาหารที่นั่งกินแบบทั่วไปเนี่ย จะต้องทำความสะอาดถาดที่ใส่เสมอนะฮะทุกครั้งที่เปลี่ยนผู้ใช้เนี่ย ต้องเช็ดล้างเหมือนเช็ดสัมผัสจุดสัมผัสคนที่ เป็นคนประกอบอาหารหรือว่าเป็นคน สัมผัสอาหารเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องคือใส่หมวกใส่หน้ากากใส่ถุงมือประจำนะฮะ แล้วในร้านอาหาร ที่นั่งกันเนี่ยต้องเว้นระยะห่างอย่างน้อย1 เมตรนะ มีการระบายอากาศที่ดีทั้งห้างหรือร้านอาหารก็ตามเนี่ย ต้องระบายอากาศให้ได้ คือจะต้องมีเครื่องดูดอากาศเครื่องเป่าอากาศเพราะว่า ตอนนี้เรามีโอไมครอนเนี่ย ถ้าระบายอากาศดีๆการติดเชื้อจะลดลงมากมากมากเลยเกือบจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วคนที่เข้าไปนั่งกินเนี่ยในร้านหรือว่าเข้าไปในห้างในร้านแต่ละร้านเนี่ยคนหนึ่งไม่ควรเกิน2 ชั่วโมงในแต่ละจุดจุดหนึ่งแล้วให้ดีคือประชาสัมพันธ์ให้คนที่จะมาร้านอาหารในห้างเนี่ย ให้จองมาล่วงหน้านะ หมายถึงลงทะเบียนจองมาทางโทรศัพท์ทาง ไลน์ทางอะไรก็ได้โซเชียลมีเดียจองมาล่วงหน้าจะได้ไม่นั่งมานั่งรอกันตรงหน้าร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะนั่งนอกกันนานแล้วก็จะติดกันตรงนั้นนะเพราะนั่งรอเป็นชั่วโมง ทีนี้เจ้าหน้าที่ ที่จะเข้ามาทำงานในห้างสรรพสินค้าไม่ว่าตรงส่วนไหนก็ตามเนี่ย จะต้องทำการประเมินตัวเองด้วย แบบประเมินไทยเซฟไทยของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งคนมารับบริการเนี่ยนะทุกคนก่อนเข้าร้านอาหารต้องทำการประเมินว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือเปล่า ถ้ามีความเสี่ยงในแบบประเมินจะบอกว่าท่านต้องทำตัวอย่างไรถ้ามีความเสี่ยงมากก็คือ จะต้องไปตรวจแอร์ที่อยู่ในห้างหรือในร้านก็ตามเนี่ย ต้องล้างบ่อยๆผมแนะนำให้ล้างทุกเดือนเลยนะ แต่ถ้าไม่ได้ก็2 เดือนและอย่างแย่ที่สุดคือ3 เดือนครั้งหนึ่ง จะต้องมีเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในร้านด้วยนะวัดดูว่า ตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์มันเกินมาตรฐาน ที่ให้ไว้คือ800 ส่วนต่อล้านส่วนของอากาศถ้ามันมีก็แปลว่าเราเนี่ย มีคนมาอยู่แออัดอยู่ในนั้นมากเกินไปแล้วจะต้องลดลงก็คือต้องเป่าอากาศเอาคาร์บอนไดออกไซด์ไป โดยมีการติดตั้งเครื่องดูดอากาศออกไป แล้วโดยสรุปนะครับในห้างสรรพสินค้าทุกที่ เราควรจะต้องทำสิ่งแวดล้อมให้ดีเช็ดถูเป็นประจำทุก2 ชั่วโมง แล้วก็มีการเก็บขยะมีการทำความสะอาด ที่สัมผัสนะฮะ แล้วก็มีพนักงานช่วย มีพัดลมดูดอากาศมีการวัด CO2 มีการประเมินคนทุกคนทั้งเข้าและออกนะฮะ แล้วพนักงานทุกคนต้องฉีดวัคซีนให้ได้2 เข็มก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดโรคปลอดภัยปลอดจากโควิดกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ